เราต้องการลมต้องการอากาศหายใจต้องการท้องฟ้าต้องการที่จะบินไปไกลๆ
เดี๋ยวนี้กันนะ
ผมว่ายิ่งบินไปไกลเท่าไหร่เนี่ยนะ เราก็ยิ่งพิสูจน์ได้ว่าเราสามารถที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองได้มากเท่านั้น
ตัวน้ำใหม่น้ำใหม่ เยี่ยม ไม่เหนื่อย
ชักมันแล้วอ่ะ
ไม่เหนื่อยเหมือนกันฉันชักเหนื่อยเนี่ย
ฮะ เหนื่อยแล้วเหรอเอางี้ได้ผมจะสอนท่าแบบ ง่ายๆให้
ใช่
แบบ
วันนี้ง่ายสุดแล้ว
ท่านักร้องไทย
แล้วร้องไห้ ทำอะไรอ่ะ
คุณนะคุณนะคุณนะ
ฮะ อ๋อ
ได้ป่ะแต่เพลงมันต้องซึ้งๆหน่อย
มืดจะร้องป่ะ
ร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวให้ไม้ร้องให้ดีกว่า
งั้นทำท่าทำท่า โอ้ยมันอุบาทแล้วว่า
ซึ้งอ่ะ
ไม่ซึ้งอ่ะไม่ซึ้งมันต้องจับมือเสกทุเรศไม่เอาท่าอื่นท่าอื่นท่าแรปมาแรปโยอ่ะ
รับไม่เป็นอ่ะ
แรปไม่เป็น
ตายแล้วทุ่มหนึ่งแล้วน้าออนมา ตายแล้วอ่ะ
นายสองคนเข้าไปหลบในห้องครัวก่อนแล้วกันนะ นะ อยู่ในนี้อย่าโผล่มานะ
แล้วเรื่องนกที่เพิ่งคุยกันน่ะ
ไม่ได้แล้วไป
ไปเปิดประตูนะ เชิญค่ะ
ขอบใจจ้ะ
น้าออน
ว่ายังไงจ๊ะลิสา เรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ นี่เมื่อกี้นะว่าน้าได้ยินเสียงผู้ชายพูดในห้องนี้นะ
คือแค่เปิดวิทยุอะค่ะ
วิทยุเหรอจ๊ะ
ค่ะ
ภาษาไทยอะนะ
คืองี้ค่ะน้าออนคือว่าเป็นเทปเพลงเป็นเทปสอนภาษาไทยเอาไว้ให้ฝรั่งมันอยากเรียนภาษาไทยอะค่ะ
<laughs> โอเคจ้ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้าจะไปรอที่รถนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวตามไปนะ
ลาเลยนะคะออนสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้ะ รีบไปนะจ๊ะ
ไปส่ง
น้าจะไปรอที่รถนะ
ค่ะไปส่งค่ะ
ลา
อยู่ตาย
ก็ ต้องให้ผมปีนออกไปทางระเบียงไหมครับ
ผ่านตรงแล้วนี่ริสาเขาจะไปอยู่เดี๋ยวนี้แล้ว
อาหารอร่อยมาก แล้ววันนี้ก็สนุกมากด้วย
แน่นอน
ไปนะคะ ไปนะมืด
ครับ
ไปเดี๋ยวน้าออนรอนะไป
ไม้ ไปนะ
สวัสดีครับ
ใจ กันต้องใช้เวลายาวนานเท่าไร ฉันถ ถึงรักเธอได้มากกว่าใคร ให้เธอรู้ว่าความรักยิ่งใหญ่ ไม่ยอมให้ใครมาพรากจากไป ฉันขอยืนยันรักเธอนิรันดร์แม้ไฟกันกลางให้เราห่าง
ไปปั๊มหัวใจไปเต้น
สองเราอย่ายอมอ่อนแอ สองคนเกี่ยวใจแล้วเดินผ่าน
ฮัลโหล
ฝ่าฟัน
คุณคณิตเหรอคะ ลิสาออกไปโรงเรียนแล้วล่ะค่ะ เออ เดี๋ยวนะคะ ต้องขออนุญาตคุณย่าก่อนค่ะ
มีอะไรหรือแม่อ่อน
คุณคณิตค่ะแม่ เขาจะขอไปรับลิสาจากโรงเรียนวันนี้นะคะ
ก็ดี บอกไปเลยว่าฉันไม่ขัดข้อง
ฮัลโหล ตกลงคุณย่าอนุญาตนะคะ คุณคณิต แต่ว่าขอให้ช่วยตรงเวลาด้วยค่ะ
ผมจะพาไปส่งให้ตรงเวลาเป๊ะเลยครับ ครับ กราบสวัสดีคุณย่าครับ สวัสดีครับ
คุณย่าสุมนท่านก็พูดง่ายดีลูก
ถ้าทางท่านจะเอ็นดูผมไม่น้อยเลยนะครับคุณแม่
ต้องยกความดีให้คุณยายจ้ะ ทั้งคุณสุมนทั้งคุณยายเนี่ยนะตกลงกันมานานแล้วนะลูก ว่าให้ ตระกูลเรากับตระกูลเขาเนี่ยควรจะเกี่ยวดองกันสักที
ถ้าผู้ใหญ่เป็นใจให้ด้วยขนาดนี้ ผมว่านะครับ ลิสาคงไม่ไกลเกินเอื้อม
Hi.
Hi.
ทำไมมองผมนานครับจำผมไม่ได้เหรอ
โอ้โห นี่เมื่อคืนฝันถึงเรื่องอะไรเหรอถึงได้แต่งตัวอย่างเงี้ย
อ๋อ ฝันว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ แล้วนี่จะไปไหนครับ
จะกลับบ้านนะสิ
แล้วเพื่อนหายไปไหนหมดล่ะครับ
ก็ไปกับเพื่อนซีของคุณน่ะ
แล้วเขาบอกว่าไปไหนล่ะ
ไม่รู้เขาไม่ได้บอกฉัน
ไอ้มืดก็ไม่ได้บอกผม ไอ้ไม่บอกเนี่ยไม่แคล้วแน่เลย
ไม่แคล้วแหละ
เปล่าผมฝันร้าย นี่คุณ เราไปกินไอติมกันไหม
อ๋อไม่อ่ะเดี๋ยวฉันต้องกลับบ้านมีคนมารับไปละดุยดุย
ดุยดุย คุณรับคำชวนของผมไปกินไอติมตั้งแต่แรกนะคุณก็คงไม่ต้องมาวิ่งเหนื่อยขนาดนี้แล้ว
ป้า นี่ นายเห็นคนนั้นไหมอ่ะ นั่นอ่ะคนนั้นเห็นไหมป่ะ รู้จักไหม
อ๋อ เคยเห็นที่บ้านคุณนี่
เนี่ยเขามารับฉันกลับบ้านแต่ฉันไม่อยากจะกลับกับเขาว่าทำยังไงดีอ่ะ
โธ่ นึกว่าจะรับคำไปกินไอติม
ป้าเฮ้ยเร็วๆช่วยคิดหน่อยสิจะเดินมานี่แล้วอ่ะ
ก็ไม่อยากกลับกับเขาก็บอกเขาไปสิว่าไม่อยากกลับกับเขา
ไม่ได้ไม่ได้คุณย่าส่งเขามารับอ่ะต้องกลับกับเขาอ่ะแต่ฉันไม่อยากกลับอ่ะ อันนี้ชัดๆนี่คุณบังฉันให้หน่อยเถอะ
เดี๋ยว
บังให้นิดนะ
ไปสิเดิน นี่คุณ ผมช่วยคุณข่าวนี้คุณต้องรับปากไปกินไอติมกับผมนะยังไงก็
โอ้พอแล้วพอแล้ว ขอบใจมากนะขอบใจมากเลยฉันไปแล้ว
แล้วคุณจะทำไงต่อไปล่ะเนี่ย
ฉันก็ต้องออกไปนู่นไปทะลุประตูข้างหลังนู่นนะสิ ไปละ
แต่วันศุกร์เนี่ยนะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าประตูนั้นมันปิดตั้งแต่เที่ยงแล้ว
อ๋อใช่ โอ้โห แล้วฉันจะทำยังไงอะเนี่ย
ก็ ทำอย่างที่ผมบอกอ่ะ
โอ๊ยทำยังไงอะ
ก็ไปกินไอติมกับผมไง
โอ้โหไม่เอาอ่ะอย่าพูดเล่นสิเดี๋ยวเขาก็เดินตาม
ผมหมายความว่าถ้าเกิดว่าผมช่วยคุณได้นะคุณต้องสัญญาว่าคุณจะไปกินไอติมผมไง
ก็ได้สัญญาเร็วๆเข้าหน่อยเถอะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมแก้ผ้าก่อน
โอ๊ยจะบ้าเหรอ
อุ้ยคุณจะคิดอะไรเลยเถิดขนาดนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นายใช่ไหม ที่ไปบ้านท่านทูตวันนั้น
ทูตไหนวะ
ก็ท่านทูตวลิตเสาวภาคไง ทูตไทยประจำที่เนี่ย
โอ้ ทูตนั้น เออทำไมเหรอ
คือวันนั้นนะ ฉันอยู่ที่นั่นด้วย เห็นนายทำอาการหยาบช้าคนในบ้านนั้น ทุเรศมากว่ะ ฉันเองเนี่ยเกือบทนไม่ได้ ฉันขอเตือนนายนะ ถ้านายไม่อยากลำบาก อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนในบ้านนั้นอีก โดยเฉพาะคุณริสาลูกสาวท่านทูต
เพียงระหว่างเรา